สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับอิงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ช่อง inkeysbookpacker นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะหนังสือที่อิงจะมารีวิวให้ฟังกันนะคะ คือเล่มนี้ค่ะ นี่ค่ะ Divine Being นะคะ ไม่ใช่มนุษย์และตัวตนอื่นๆค่ะ ก็สำหรับ Divine Being เล่มนี้นะคะ เป็นผลงานของนักเขียนที่ชื่อว่าจิดานันท์เหลืองเพียรสมุทรนะคะ งานจากสำนักพิมพ์แซลมอนค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ก็น่าจะคุ้นชินกับชื่อนักเขียนคนนี้นะคะ จิดานันท์เหลืองเพียรสมุทรนะคะ เพราะว่าก็เป็นหนึ่งในนักเขียนนะคะ ที่เคยเขียนหนังสือแล้วได้รางวัลซีไรท์มาแล้วนะคะ กับเรื่องสั้นก็คือสิงโตนอกคอกนั่นเองนะคะก็สำหรับจิดานันท์นะคะ อิงก็ประทับใจเขานะคะ ตั้งแต่เล่มสิงโตนอกคอกนะคะ แล้วหลังจากนั้นมานะคะ อิงก็พยายามที่จะมองหาว่ามีผลงานไหนของจิดานันท์อีกนะคะ ที่เข้าทางแล้วก็อิงสนใจจนมาเจอเล่มนี้นะคะ Divine Being นะคะ ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ จะบอกว่าเป็นเรื่องสั้น ก็ไม่ได้สั้นเท่าไหร่ <laughs> ก็แต่ละเรื่องนะคะ ถ้าถามว่าเทียบกับปริมาณเรื่องสั้นที่อิงเคยอ่านนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างยาวนะคะ ในเล่มนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องสั้นกึ่งยาว เรื่องสั้นระดับปานกลางนะคะ ทั้งหมด 8 เรื่องด้วยกันนะคะ ก็ถ้าจะให้คำนิยามว่าเรื่องสั้นของเล่มนี้ทั้งหมดเป็นแนวไหนนะคะ สำหรับอิงนะคะ อิงคิดว่าโดยรวมทั้งหมดในเล่มนี้คือเล่าเรื่องเกี่ยวกับโลกสมมุติค่ะยูโทเปีย ดิสโทเปีย อะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าทุกๆเรื่องนะคะ ก็จะมีการพูดถึงสถานที่สมมุตินะคะ บางเรื่องก็อาจจะเป็นสถานที่สมมุติในแบบแฟนตาซีนิดนึง แต่บางเรื่องก็อาจจะเป็นสถานที่สมมุติในแบบไซไฟนิดนึงประมาณนี้ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้มีความแบบบอกได้ชัดเจนว่าอันนี้คือไซไฟวิทยาศาสตร์จ๋าๆโอ้เทคโนโลยีพัฒนาการอะไรเงี้ยนะคะ หรือมันก็อาจจะไม่ได้บอกความเป็นแบบไซไฟมากๆมีจินตนาการสูงก็ไม่ได้ขนาดนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะทุกๆเรื่องในเล่มนี้นะคะ จะเป็นเล่มที่พูดถึงเรื่องราวของ โลกสมมุตินะคะ อาจจะเป็นโลกสมมุติคือสถานที่ไม่ได้มีอยู่จริงนะคะ หรืออาจจะเล่าสถานที่ที่มีอยู่จริง เช่นประเทศไทย แต่เป็นประเทศไทยในอนาคตอีกแบบพันปีอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นเหตุการณ์สมมุตินะคะ พูดถึงโลกสมมุติในโลกอนาคตอยู่ดีนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นเรื่องราวที่แบบจริงๆก็เข้าทางเรา เพราะว่าเราเป็นคนมีจินตนาการสูง <laughs> ค่ะ ก็ประมาณนี้อิงก็เลยชื่นชอบมากนะคะ แล้วก็มีหลายๆเรื่องที่อิงรู้สึกว่า จบได้น่าประทับใจนะคะ สามารถทำให้คนอ่านเนี่ยไปจินตนาการต่อหรือว่าคิดต่อสานฝันต่อเองได้เรื่อยๆนะคะ ซึ่งอิงรู้สึกว่าก็เป็นข้อดีนะคะ ของการอ่านหนังสือแนวๆนี้นะคะ ช่วยปลุกจินตนาการต่างๆของเรานะคะ ให้เราคิดนอกกรอบนะคะ การอ่านหนังสือแนวนี้นะ ส่วนหนึ่งอิงมองว่ามันก็เป็นการหลีกหนีความจริงเนาะ เป็นการ escape อย่างหนึ่งนะคะ ก็ทำให้เรา enjoy ไปกับโลกสมมุตินะคะ ที่นักเขียนพยายามจะสร้างขึ้น แต่ว่าก็ทำให้เราสะท้อนมุมมองในโลกของความเป็นจริงนะคะ แล้วก็มีหลายๆไอเดียที่ทำให้เราฉุกคิดขึ้นด้วยนะคะ เรื่องของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับสังคม วัฒนธรรม การเมือง ศาสนาต่างๆนะคะ ที่หลอมรวมจนมาเป็นเราที่อยู่ในประเทศในทุกวันนี้นะคะ ก็สำหรับ 8 เรื่องทั้งหมดในนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอย่างที่อิงบอกเป็นโลกสมมุติเนาะมีการพูดถึงโลกสมมุติที่มองข้ามเกี่ยวกับเรื่องเพศไปนะคะ มีเรื่องราวของการเดินทางข้ามเวลา นะคะมีเรื่องราวของการเดินทางข้ามเวลาค่อนข้างเยอะค่ะ มีนักเดินทางข้ามเวลาไปนะคะ หรือว่าพูดถึงสถานที่ที่ อยู่ในกรอบเวลาที่เป็นที่ fix แล้วก็จะมีนักเดินทางเนี่ยเดินทางข้ามเวลามาสำรวจในช่วงเวลานั้นๆนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องราวของแบบมนุษย์ในโลกสมมุติในหลากหลายแบบนะคะ ซึ่งอิงว่ามันก็ค่อนข้างตอบโจทย์กับชื่อเรื่องนะคะ ก็คือเนี่ย divinebeing ใช่ไหมก็คือแบบไม่ใช่มนุษย์แล้วก็เป็นตัวตนอื่นๆนะคะ ก็อาจจะเป็นตัวตนที่ไม่สามารถระบุได้ว่าจริงๆแล้วแบบเป็นใครอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีการพูดถึง ตัวละครหลาย ๆ ตัวนะคะ ที่อ้างอิงมาจาก เรื่องราวที่เรารู้จักกันดีอย่างเช่นเวตาลนะคะ ก็นำมาเล่าต่อยอดทำให้เราเนี่ยแบบได้มีจินตนาการสูงขึ้น แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเราอยากจะไปหาอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับเรื่องต่างๆ เหล่านี้นะคะ เพิ่มเติมด้วยนะคะ สำหรับเรื่องที่อิงชอบมากที่สุดนะคะในเล่มนี้นะคะ ก็คือเรื่อง The Time Traveler Breakpoint at 2020 นะคะ พูดถึงเหตุการณ์ตอนโควิดนะคะ พูดถึงกรอบเวลาที่เกิดขึ้นในช่วงโควิดในปี 2020 นั่นเองนะคะ ก็เป็นปีที่ ทุกๆคนนะคะน่าจะได้ผ่านกันมาแล้วเนาะแล้วก็เข้าใจหัวอกนะคะ <laughs> เป็นอย่างดีนะคะว่า ระหว่างที่แบบเราต้องใส่หน้ากาก ระหว่างที่เราต้อง ล็อกดาวน์ social distancing เนี่ยเป็นประสบการณ์ใหม่ในชีวิตของทุกคน แล้วก็มันเปลี่ยนไอเดียมันเปลี่ยนวิถีชีวิตของเรายังไงนะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามีจุดร่วมกับเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เนื้อเรื่องที่เล่ามาค่ะ เป็นเรื่องแนวแบบรักโรแมนติกนะคะ ที่อิงก็รู้สึกว่าหาทางลงให้กับเรื่องนี้ได้ดีมากน่ารักมากนะคะ ใครที่ ชื่นชอบนะคะ ก็คิดว่าน่าจะชอบแนวนี้เหมือนกับอิงนะคะ ส่วนเรื่องอื่นๆนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบใจของแต่ละคนนะคะ ว่าจะชื่นชอบเรื่องแนวการเมืองนะคะ แนววิทยาศาสตร์มากๆนะคะ หรือว่าแนวที่พูดถึงเรื่องของเส้นกรอบเวลานะคะ ก็ลองไปอ่านกันดูได้กับเนื้อหาเรื่องสั้นทั้ง 8 เรื่องในเล่มนี้นั่นเองค่ะ ในตอนท้ายนะคะ จิดานันท์นักเขียนนะคะ ได้เขียนไว้ว่าจริง ๆ แล้วทั้ง 8 เรื่องนี้นะคะ บางเรื่องนะคะได้มีการตีพิมพ์ไปบ้างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งใน ภาคภาษาไทย หรือว่าในภาคภาษาอื่นนะคะ เช่นภาษาญี่ปุ่นนะคะ มีหลายเรื่องนะคะที่เคยตีพิมพ์ไปแล้วนะคะแล้วก็ได้ตีพิมพ์ที่ญี่ปุ่น แต่ว่าไม่เคยตีพิมพ์เป็นภาษาไทยเลย ซึ่งอิงก็รู้สึกว่าการที่นำมารวมเล่มและตีพิมพ์เป็นภาษาไทยให้เราได้อ่านเนี่ยก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเราอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะ ที่เราได้อ่านหนังสือแนวนี้นะคะ ก็ ถ้าคนญี่ปุ่นเลือกหยิบไปให้เยาวชนเขาได้อ่านแล้วมองว่าดีอิงก็คิดว่าทางเราเองนะคะ ก็น่าจะเปิดใจแล้วก็น่าจะชื่นชอบนะคะ ทั้ง 8 เรื่องที่อิงอ่านมานะคะ เป็นเรื่องที่สนุกทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็น่าจะชอบแนวนี้เช่นกันนะคะ ใครที่เคยอ่านงานของจิดานันท์ก็น่าจะพอนึกออกนะคะ ว่าเขาจะเก่งในการเขียนเรื่องเกี่ยวกับเนี่ยโลกสมมติยูโทเปียดิสโทเปียได้ค่อนข้างดีค่ะ อิงจะสรุปให้ฟังสักนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับ 8 เรื่องนะคะ เรื่องแรกนะคะ The Ordinary World Quasar นะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พูดถึงประชากรนะคะ ในเมืองเมืองหนึ่งที่ชื่อว่าควอซานะคะ เป็นประชากรที่ตอนเกิดมาทุกคนนะคะ จะเป็นผู้หญิงทั้งหมด แต่พออายุช่วง 30 เป็นต้นไป ทุกคนจะกลายเป็นผู้ชาย แค่เปิดมาก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ ในเรื่องจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็ลองไปหาอ่านกันได้ค่ะ เรื่องที่ 2 นะคะ อย่างที่อิงบอกว่าเป็นเรื่องที่อิงชอบที่สุดนะคะ Time Traveler Breakpoint at 2020 นะคะ พูดถึงคนที่เฝ้าประตูกาลเวลานะคะ ทุกคนเนี่ยจะถูก fix ให้เฝ้าในแต่ละปีต่างๆกันไป ซึ่งจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ปี 2020 นะคะ แล้วผู้ที่เป็นนักเฝ้าเนี่ยก็เฝ้าอยู่วนไปนะคะ พอจบวันที่ 31 ธันวาคมของปี 2020 ปุ๊บนะคะ หลับตาตื่นมาก็จะเป็นวันที่ 1 มกราคมของปี 2020 ปีเดิมค่ะ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่านักเฝ้าคนนี้นะคะ เกิดมีความรักขึ้นมา แล้วก็อยากจะอยู่ปีใหม่ปีต่อไปเรื่อยๆนะคะ กับคนที่เธอได้รักนั่นเองค่ะ เรื่องราวจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เขาจะสามารถข้ามผ่าน time zone แห่งเวลานี้ไปได้ไหมต้องไปติดตามค่ะ เรื่องที่ 3 นะคะ ชื่อว่ามองเธอมาแสนนานนะคะ เรื่องนี้นะคะ ลักษณะการเล่าอะค่ะ เหมือนการเล่าแบบเวลาเราโทรเข้าไปในรายการวิทยุนะคะ แล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆ ให้ดีเจฟังเนาะว่าชีวิตรักเป็นยังไงมีอะไรจะโทรมาปรึกษาอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตอนท้ายเฉลยได้น่ารักมากนะคะ ก็ลองไปหาอ่านดูกันได้ค่ะ เรื่องที่ 4 นะคะ My 140 Character Farewell นะคะ เรื่องนี้จริงๆมีความเล่าได้เป็นเชิง feel ญี่ปุ่นมากเลยนะคะ เล่าเรื่องของเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ที่ตายไปแล้วนะคะ แล้วก็มีเวลาแค่ไม่กี่วันในการที่จะล่ำลาญาติพี่น้องนะคะ ก่อนที่จะจากไปในอีกภพภูมิหนึ่งนะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ เปิดเรื่องมาว่าถ้าคุณรู้ตัวว่าจะตาย คุณคิดว่าคุณจะทำอะไรค่ะ เรื่องที่ 5 ชื่อว่าประเภทของนักเดินทางทางเวลาและดีไวน์อื่นๆ เรื่องนี้นะคะ ลักษณะการเล่าคือเป็นบันทึกค่ะ บันทึกของนักเขียนก็คือใช้จิดานันท์เป็นตัวละครนะคะ เล่าเรื่องราวของการเดินทางข้ามเวลาไปที่ห้วงต่างๆนะคะ เพื่อไปสัมภาษณ์มนุษย์แปลกๆนะคะ ในแต่ละ time zone ในแต่ละเวลานั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่กึ่งๆแฟนตาซีกึ่งๆไซไฟค่ะ สนุกดี เมื่อปีศาจยุติการเดินทางค่ะ เรื่องนี้นะคะก็มีการนำตัวละครที่เรารู้จักกันดี แล้วก็คุ้นเคยอย่างเช่นเวตานะคะ มาเป็นตัวละครหลักแล้วก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทาง การเล่าเรื่องแล้วก็ศิลปะนะคะ จริงๆอ่ะอิงรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ให้บรรยากาศการนำไปขยายความเป็นภาพยนตร์เป็นหนังได้ดีสวยงามเลยทีเดียวนะคะ เรื่องนี้ใครที่ชอบอ่านแนวๆนี้นะคะ ก็น่าจะชอบเรื่องนี้ค่ะ เรื่องถัดมานะคะ คนตัวโตผู้ถูกขังไว้นะคะ เรื่องนี้นะคะก็จะมีสถานที่สมมุตินะคะ เป็นเรื่องราวของการพูดถึงขนาดตัวของคนนะคะ คนที่มีอำนาจก็จะตัวใหญ่มากๆ คนที่ไม่ค่อยมีอำนาจก็จะตัวเล็กๆมากๆนะคะ อาศัยอยู่ร่วมกันนะคะ คนตัวใหญ่ก็จะอยู่ในเมืองหลวงเนาะ ส่วนคนตัวเล็กๆก็จะอยู่ที่ชนบทนะคะ การพบกันครั้งแรกของคนตัวเล็กมากๆนะคะ ที่ไปเจอกับคนตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ เรื่องนี้เป็นการแบบเป็นบริบทอุปมาอุปไมยทางด้านการเมืองได้ดีมากค่ะ ใครที่ชอบอ่านแนวการเมืองของคนนี้นะคะ ก็น่าจะชอบเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะคะ ชื่อเรื่องว่า Rewrite ภพนะคะสำหรับ Rewrite ภพนะคะ ก็คือเล่าถึงเรื่องของการเดินทางข้ามเวลานะคะ เล่าถึงยุคที่ประเทศไทยค่ะ สามารถมี time machine นะคะ เดินทางย้อนเวลากลับไปได้นะคะ แล้วก็มีทีมงานนะคะ ที่จะย้อนเวลากลับไปเพื่อไปลบประวัติศาสตร์ของประเทศนะคะ เพื่อเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์บางอย่างที่เราไม่ชอบใจนะคะ แต่ว่าทำหลายครั้งแล้วนะคะ ก็ยังไม่สำเร็จนะคะ จนทำให้ตัวละครบางตัวนะคะ ในเรื่องเนี่ยถูกใช้งานบ่อยนะคะ จนสภาพจิตใจแทบจะขาดวิ่นหมดแล้วนะคะตัวละครทั้งหลายนะคะ จะจัดการเรื่องราวได้ยังไงนะคะ ก็ไปติดตามได้นะคะ ทั้งหมดนะคะก็คือ 8 เรื่องสั้นจาก Divine Being ไม่ใช่มนุษย์และตัวตนอื่นๆนะคะ บอกเลยว่าทั้ง 8 เรื่องสั้นนี้ก็ไม่สั้นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อิงก็ไม่อยากให้จบด้วยนะคะ คิดว่าถ้าแบบแต่ละเรื่องสามารถนำไปเล่าต่อแล้วก็ขยายได้อีกก็น่าจะสนุกขึ้นมากๆเลยค่ะ ใครที่ชอบแนวโลกสมมุติยูโทเปียดิสโทเปียนะคะ ก็น่าจะชอบค่ะกับเล่มนี้ค่ะ สำหรับด้านในของหนังสือนะคะ ก็จะมีที่คั่นหนังสือแถมมาให้ เป็นที่คั่นหนังสือ 2 แบบนะคะ อันแรกก็จะเป็นนี่ค่ะแบรนด์แซลมอนนะคะ จากสำนักพิมพ์ที่ 2 ก็จะเป็นที่คั่นหนังสือที่ลายเดียวกับปกหนังสือค่ะแบบนี้ Divine Being นะคะ ใครที่สะสมก็น่าจะชอบนะคะ เพราะว่ามีที่คั่นหนังสือกับปกที่ลายเดียวกันน่ารัก แล้วก็ตัวที่คั่นหนังสือที่เป็นแบรนด์แซลมอนก็ทำสีมาได้ match กับเล่มด้วยนะคะ ถือว่าเป็น packaging ที่น่ารัก ใครที่สะสมก็น่าจะชื่นชอบกันค่ะ สำหรับเล่มนี้นะคะ Divine Being ไม่ใช่มนุษย์และตัวตนอื่นๆ งานจากจิดานันท์เหลืองเพียรสมุทรนะคะ ยังหาอ่านได้กันที่สำนักพิมพ์แซลมอนค่ะ สุดท้ายก่อนจากกันไปค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามคลิปของอิงนะคะ โอกาสหน้าอิงจะมารีวิวหนังสืออะไรให้ฟังอีกนะคะ ก็ติดตามกันได้ที่ช่อง inkeysbookpacker นะคะ วันนี้อิงไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ